ทำไมไกเซโดควรจะต้องย้ายมาทัพปืนใหญ่ วันนี้เรามาวิเคราะห์ถึง สี่ เหตุผลเลยครับ ที่ปืนใหญ่นั้นควรจะคว้าตัวเขามาให้ได้ แต่จะมีเหตุผลอะไรที่น่าสนใจบ้าง ติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ ทำตอนลิเวอร์พูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับเผื่อใครจะเข้ามาถามในวันนี้นะครับว่าทำไมไม่ทำลิเวอร์พูลย้อนไปนิดเดียวเจอเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมมากๆว่าแบบเฮ้ยวิเคราะห์ได้ถึงกลืนแต่ผมไม่ได้วิเคราะห์เองฮะอาจารย์หลาทำนะครับผมแค่ถ่ายทอดเฉยๆแต่ว่าวันนี้นะครับเรามาวิเคราะห์เรื่องราวของไกเซโดครับซึ่งถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ตอนนี้เนี่ยในพรีเมียร์ลีกเขาฮอตที่สุดแล้วนะครับมีหลายทีมอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมเพราะว่าฟอร์มการเล่นของเขากับไบรตันนั้นดีวันดีคืนครับซึ่งต้องบอกว่าหนึ่งทีมที่สนใจไกเซโดอย่างมากเลยนะครับในตลาดรอบนี้คือไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่เอ๊ะอยู่ๆทำไมสนใจไกเซโดขึ้นมาแล้วมันเหมาะกับอาร์เซนอลหรือไม่สไตล์การเล่นเอยหรือว่าความน่าจะเป็นสิ่งที่ไกเซโดจะเข้ามาเติมเต็มให้กับอาร์เซนอลได้นั้นมีอะไรบ้างติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้เลยครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยครับ squad ทีมที่ดีนั้นจะทำให้คุณมีชัยชนะไปมากกว่าครึ่งแน่ๆครับย้อนกลับไปเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับเชื่อได้ว่าท้ายซีซั่นเนี่ยบาดแผลที่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอลยังคงกัดกินจิตใจของพวกเขานะครับถึงแม้ว่าสามนัดแรกเนี่ยจะเรียกว่าฟอร์มห่วยเอาการจนแฟนบอลหลายคนเนี่ยมองว่าปีนี้ทีมรักของเขาเนี่ยไม่รอดแน่ๆแต่ว่าพอผ่านสามนัดนั้นมาได้ครับทีมของมิเกล อาร์เตต้าก็เริ่มคืนฟอร์มจากท้ายตารางขึ้นมาสู่ top four ได้สำเร็จก่อนเวลาจะเดินทางมาถึงนัดที่ ยี่สิบเก้า และ สิบ นัดหลังสุดก่อนหน้านั้นครับอาร์เซนอลนั้นมีสถิติที่ดีมากชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แต่ว่าทีมก็ดันมาเจอจุดเปลี่ยนสำคัญหลังพ่ายแพ้กับลิเวอร์พูลในบ้านไป สองศูนย์ พร้อมกับเจอปัญหาผู้เล่นตัวหลักอย่างโทมัสปาเต้และคีแลนเทนี่ที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักจนต้องพักรักษาตัวยาวจนจบซีซั่นครับณเวลานั้นครับตัวแทนอย่างโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่และแซมบี้โลกองกาไม่สามารถเข้ามาทดแทนการจากไปของปาเต้ได้รวมถึงนูโน่ตาวาเรสครับก็ไม่สามารถทดแทนเทนี่ได้เช่นกันหลังจากนั้น สิบเอ็ด นัดหลังสุดก่อนจบซีซั่นครับความสม่ำเสมอของอาร์เซนอลก็ลดน้อยถอยลงไปแพ้ ห้า นัดชนะ หก นัดจาก top four ครับสุดท้ายต้องร่วงหล่นลงมาอันดับที่ ห้า ตกม้าตายในตอนสุดท้ายจนได้นั่นถือเป็นความเจ็บช้ำของเดอะกูนเนอร์นะครับที่ทีมรักนั้นอดไปเล่นถ้วยยูฟ่าเป็นปีที่ ห้า ติดต่อกันนี่จะเป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำไมเราถึงพูดว่า squad ทีมที่ดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งเมื่อหันมองไปที่แมนซิตี้ครับเราเห็นได้ว่าคำพูดนี้จะเป็นตัวยืนยันที่ดีครับแมนซิตี้นั้นไม่เคยขาด squad depth ที่ยอดเยี่ยมและเปี่ยมไปด้วยคุณภาพเลยนะครับทุกคนสามารถเป็นตัวหลักของทีมได้ทั้งหมดเวลามีใครได้รับอาการบาดเจ็บนักเตะที่อยู่บนม้านั่งสำรองก็พร้อมลงมาทดแทนได้ตลอดเวลามันจึงเป็นสาเหตุที่เราเห็นว่าแมนซิตี้นั้นพร้อมลุ้นแชมป์ได้ตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมาแต่ว่าซีซั่นนี้ของอาร์เซนอลครับผลงานของเขาก็ยอดเยี่ยมขึ้นมาเป็นหัวตารางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัวหลายสิ่งหลายอย่างก็เริ่มเข้าที่ทั้งระบบวิธีการเล่นและ passion ที่อาร์เตต้าฝากฝังให้กับลูกทีมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างทุกวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเรื่องของ squad depth ของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับผู้เล่นแนวรุกแล้วก็ผู้เล่นแนวรับเนี่ยนะครับดูเหมือนจะมีศักยภาพที่มากยิ่งขึ้นสามารถหมุนเปลี่ยนแล้วก็ลงสนามทดแทนกันได้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองหน้าที่ก็จะมีเอ็ดดี้เอ็นเคเทียที่สามารถทดแทนกราเบรียลเคซุสได้หรือตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกที่มีผู้เล่นหลากหลายนะครับทั้งบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่เลนโดทอสซาส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกก็มีทั้งมาร์ตินโอเดกาดฟาบิโอวิเอราเอมิลสมิธโร กองหลังก็มีกาเบรียล มาคาเยส ซาลิบา ซินเซนโก โทมิยาสุ เบนไวท์ เทียนี่ ที่เล่นในทั้งวิงแบ็กและเซนเตอร์ฮาล์ฟนั่นเองครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดณเวลานี้น่าจะเป็นผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ครับเพราะอาร์เซนอลนะครับยังขาดผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ที่จะสามารถทดแทนผู้เล่นตัวหลักอย่างกรานิตชาก้าและโทมัสปาเต้นั่นเองครับณตอนนี้ครับเอลเนนี่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงโลกองก้าเองนะครับบอกเลยว่าดีกรีและชื่อชั้นผลงานของเขาเนี่ยเอาตรงๆก็คงยังไม่เพียงพอนะครับถ้าหากอาร์เซนอลจะยืนระยะลุ้นแชมป์แบบนี้ได้จนจบซีซั่นด้วยการมีแค่โลกองก้าเป็นตัว support ปาเต้และซาก้ามันคงไม่สวยงามแน่ๆครับและด้วยเหตุผลนี้ครับชื่อของมอยเซสไกเซโดมิดฟิลด์พลังหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากไบรตันจึงเป็นที่ต้องการของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลครับส่วนนักเตะคนนี้จะมีดียังไงครับไปดูกันในหัวข้อต่อไปของดีที่ปืนใหญ่ไม่สามารถมองข้ามได้เลยครับก่อนหน้านี้ครับอาร์เตต้าเคยแอบมองนักเตะบางคนในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่อยากเอาเข้ามาเสริมทัพนะครับอย่างเช่นดีแคนไรท์เพราะสถานการณ์ต้นสังกัดของเขาอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสเสี่ยงสูงมากที่จะต้องลุ้นตกชั้นแต่คงเป็นเรื่องยากครับที่ทัพขุนค้อนจะยอมปล่อยกัปตันทีมออกไปในเดือนมกราคมนี้ซึ่งถึงแม้ว่าไรท์นั้นอาจจะอยากย้ายมาร่วมทัพกับอาร์เซนอลมากมายขนาดไหนก็ตามเวสต์แฮมอาจจะไม่ปล่อยก็ได้ครับซึ่งข่าวจากเดียแอตแลนติกเลยนะครับเขาบอกว่าไรซ์เนี่ยอยากจะย้ายมาร่วมทัพกับอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าเวสต์แฮมเนี่ยไม่สนใจดีลนี้และไม่อนุญาตให้การย้ายครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับก็ต้องเคารพสัญญากันต่อไปครับมันจึงเป็นเหตุให้ทัพปืนใหญ่ต้องเบี่ยงเบนความสนใจไปที่เป้าหมายอื่นๆครับและเป้าหมายที่ว่าก็มีการปักหมุดไว้ที่มอยเซสไกเซโดมิดฟิลด์จากไบรตันนั่นเองชื่อของไกเซโดครับเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับขนาดแท้นะครับมีความว่องไวความแข็งแกร่งการเข้าปะทะตัวต่อตัวก็ยอดเยี่ยมทั้งภาคพื้นดินและก็ลูกกลางอากาศนอกจากนั้นนะครับยังมีออปชั่นเสริมในเรื่องของเกมรุกทั้งลูกยิงไกลและการเปิดบอลที่แม่นยำครับรู้ไหมครับว่าไกเซโดเนี่ยติดโพอยู่ top five ใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปครับเรื่องของการเข้าปะทะและสกัดกั้นต่อ เก้าสิบ นาทีโดยเขาจัดการคู่แข่งไปได้ถึง เจ็ดสิบแปด ครั้งนอกจากนั้นครับเขายังเป็นกองกลางที่ชนะลูกกลางอากาศดีที่สุดเป็นอันดับ สาม ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับโดยมีอัตราความสำเร็จในการดวลลูกกลางอากาศอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการจ่ายบอลที่แม่นยำกว่าโทมัสปาเต้และกรานิตชาก้าทั้งบอลระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวครับโดยที่โดดเด่นสุดๆคือการวางบอลยาวของไกเซโดครับเขาทำได้อยู่ที่ แปดสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนของซาก้านั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปาเต้อยู่ที่ หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับเปอร์เซ็นต์ในการเอาชนะตัวต่อตัวก็ดีกว่าคู่กลางตัวหลักของอาร์เซนอลนะครับไกเซโดทำได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนชาก้าอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปาเต้อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็ยังเล่นอยู่กับไบรตันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกับที่อาร์เซนอลใช้งานอยู่เป็นประจำนั่นเท่ากับว่าเขาอาจจะแทบไม่ต้องปรับตัวกับระบบการเล่นเลยก็ได้นะครับถ้าหากว่าย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลจริงๆและถึงแม้ว่ามอยเซสไกเซโดจะเพิ่งพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกได้เพียงแค่ สามสิบเอ็ด นัดเท่านั้นแต่ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ครับที่มีทีมอย่างอาร์เซนอลเชลซีลิเวอร์พูลและแมนยูให้ความสนใจในตัวเขาครับณปัจจุบันนะครับอาร์เซนอลกลายเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับที่จะคว้าตัวไกเซโดเข้ามาสู่ทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้รายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอโรมาโนระบุว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับไบรตันเพื่อสู่ขอมอยเซสไกเซโดย้ายเข้ามาร่วมทีมอีกครั้งโดยข้อเสนอใหม่จะมีราคาอยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์รวมโบนัสทั้งหมดแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าไบรตันนั้นปฏิเสธทันทีครับเพราะไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายนี้ไปในตลาดเดือนมกราคมครับอย่างไรก็ตามนะฮะถ้าตลาดยังไม่จบเราก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะตอนนี้นี่นะครับตัวของไกเซโดเองนะฮะยืนยันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าตัวเขามีความคิดเรื่องของการย้ายทีมจริงๆครับโดยไกเซโดให้เหตุผลแบบนี้ครับผมรู้สึกขอบคุณประธานสโมสรและไบรตันที่ให้โอกาสผมได้มาลงเล่นในพรีเมียร์ลีก และรู้สึกว่าผมได้พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดเพื่อพวกเขามาโดยตลอด ผมเล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้มและหัวใจเสมอ ความฝันของผมคือการเป็นผู้เล่นที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเอกวาดอร์ ผมภูมิใจที่สามารถกลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าตัวมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์สำหรับไบรตันได้ ซึ่งเงินจำนวนนั้นอาจทำให้พวกเขาสามารถลงทุนใหม่ได้ และช่วยสโมสรประสบความสำเร็จต่อไปสำหรับแฟนๆ พวกเขายอมรับผมในหัวใจของพวกเขา และเขาจะอยู่ในหัวใจของผมเสมอ ดังนั้นผมหวังว่าพวกเขาจะเข้าใจว่าทำไม ผมถึงต้องการคว้าโอกาสอันยอดเยี่ยมครั้งนี้ นั่นหมายความว่าเขาต้องการย้ายทีมนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นครับไบรตันก็อนุญาตให้ไกเซโดนั้นไม่ต้องมารายงานตัวที่สนามซ้อมจนถึงวันที่ตลาดซื้อขายนักเตะปิดตัวลง โดยเกมล่าสุดที่ไบรตันสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ สองหนึ่ง ใน เอฟ เอ ครับไกเซโดก็ไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะดีลนี้ยังต้องรอกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไบรตันจะยอมรับข้อเสนอของอาร์เซนอลที่ตัวเลขเท่าไหร่กันแน่ครับ ประเด็นที่สามครับสิ่งที่น่าสนใจในการซื้อตัวไกเซโดไม่ได้มีแค่ว่าเขาดียังไงนะครับ แต่ว่านี่คือการสร้างทีมพลังหนุ่มในอนาคตของทัพปืนใหญ่ครับ ด้วยกองกลางที่อาร์เซนอลมีอยู่ตอนนี้ครับอย่างกรานิตชาก้าและโมเมดเอลเนนี่อายุของทั้งคู่ก็ปาไป สามสิบ ปีแล้วนะครับส่วนปาเต้เนี่ยก็ ยี่สิบเก้า ปีแล้วทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในจุดที่พีคที่สุดช่วงท้ายของการค้าแข้งแล้ว ซึ่งมันแตกต่างจากผู้เล่นตำแหน่งอื่นภายในทีมครับที่อายุส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีทั้งนั้น อยู่ในช่วงวัยกำลังพีคเลยครับ มันจะเป็นบูกาโยซาก้ากาเบรียลมาเตเนลลี่ ซาลิบา แรมเดลส์ เอนเกเทีย โอเดกาเป็นต้นนะครับ มันก็จริงนะครับว่าซีซั่นนี้พวกเขาแข็งแกร่งมากพอจะเป็นแชมป์กับทีมชุดนี้กับกลางชุดนี้เนาะแต่ว่าถ้านอกจากมิดฟิลด์ตัวหลักที่ใช้งานได้ สอง คนแล้วเนี่ยนะครับ คือผมยังมองไม่ออกเลยนะครับว่าจะมีใครในทีมอาร์เซนอลณปัจจุบันเนี่ยที่จะเป็นมิดฟิลด์ตัวความหวังใหม่ของทีมได้เลย ซึ่งวิธีการแก้ไขมันก็คือการซื้อตัวผู้เล่นคนใหม่ถูกไหมครับ เอาล่ะถึงแม้ว่ามันจะมีซาบิโลกองกาที่อายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเนาะแต่เราก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับว่านักเตะรายนี้เนี่ยถึงแม้จะมีฟอร์มที่ดีอยู่บ้างนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถสร้าง Impact ให้กับทีมได้มากขนาดนั้นหากว่าจะสร้างทีมในระยะยาวเนี่ยอาร์เซนอลก็อาจจะต้องมีผู้เล่นที่อายุน้อยๆแล้วก็มากไปด้วยศักยภาพที่คอยเติบโตไปพร้อมกับทีมชุดนี้ในตำแหน่งมิดฟิลด์เพิ่มเข้ามาอีกซึ่งปัจจุบันนะครับไกเซโดก็อายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นอายุการใช้งานเนี่ยยังเหลืออีกหลายปีครับ passion ในการพิสูจน์ตัวเองของเขาเนี่ยยังมีอีกมากเลยและสำหรับการเล่นให้กับไบรตันของไกเซโดเขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้แล้วนะครับว่าเขาเป็นตัวหลักทดแทนการจากไปของบิซูมาและเขาก็ดีพอที่จะเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมชาติเอกวาดอร์กลับมาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอีกครั้งในรอบ แปด ปีนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการจะเรียกมาอาร์เซนอลเนี่ยดูจะเป็นความท้าทายครั้งใหม่ในการค้าแข้งของไกเซโดการพิสูจน์ตัวเองในเวทีที่ใหญ่ขึ้นและการแข่งขันที่มันสูงขึ้นตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกฟุตบอลถ้วยยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่ายูโรป้าก็ตามซึ่งหากมันเกิดขึ้นจริงนะครับเขาจะกลายเป็นส่วนสำคัญในการสร้างทีมยุคใหม่ของอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าอย่างแน่นอนครับประเด็นข้อสุดท้ายครับอาจจะไม่เกี่ยวกับการเล่นมากนักนะฮะแต่ว่าเป็นการพูดถึงภาพรวมครับนี่คือการฉีกภาพลักษณ์เก่าด้วยการทุ่มซื้อนักเตะของอาร์เซนอลครับมันเหมือนเป็นการประกาศย้ำชัดเจนนะครับว่าถ้าพวกเขาซื้อตัวทางด้านของไกเซโดเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเขาพร้อมทุ่มเพื่อลุ้นแชมป์ให้ได้ครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับในอดีตนะฮะใช้การบริหารงานภายใต้ระบบเลี้ยงดูตนเองมาโดยตลอดนะครับในยุคของแซนโคเอนเก้เนี่ยนะครับอาร์เซนอลหาเงินเข้ามาในสโมสรครับแล้วก็บริหารจัดการกันเองภายใต้ทีมงานของสโมสรนะครับและอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าโคเอนเก้เนี่ยแทบจะไม่ค่อยนำเงินจากกระเป๋าตัวเองออกมาลงทุนให้กับทีมเลยแม้แต่นิดเดียวไหนจะขายนักเตะคนสำคัญของทีมให้กับคู่แข่งมากมายแต่ก็ไม่ค่อยลงทุนซื้อนักเตะที่ดีพอเข้ามาทดแทนนะครับมันเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยพอใจกับการแค่ติด top four เท่านั้นจนแฟนบอลอาร์เซนอลส่วนใหญ่นะครับต่างพากันกร่นด่าสาบไสไล่ส่งกันต่างนานาครับว่าไม่รักทีมบ้างล่ะเห็นอาร์เซนอลเป็นเพียงธุรกิจบ้างล่ะโดยตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาครับการลงทุนซื้อนักเตะของทัพปืนใหญ่บอกเลยนะครับว่าเป็นทีมที่ลงทุนน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับทีมใหญ่ด้วยกันเองครับก็จะมีอย่างแมนซิตี้แมนยูเชลซีและรวมถึงลิเวอร์พูลด้วยนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปครับปี สองพันสิบเก้าครับโครเอนเก้ผู้เป็นพ่อครับแต่งตั้งให้จอร์จโครเอนเก้ลูกชายของตนเองเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับสโมสรมากยิ่งขึ้นจากเดิมเนี่ยนะครับเป็นแค่ผู้บริหารคนหนึ่งซึ่งไม่ค่อยจะมีอำนาจในการตัดสินใจอะไรเลยนะครับแต่ว่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยผู้เป็นลูกเนี่ยนะครับกลายเป็นหนึ่งในผู้บริหารที่มีอำนาจในการจัดการในเรื่องต่างๆมากมายครับและหลายสิ่งหลายอย่างดีขึ้นตามลำดับครับทั้งการแต่งตั้งเอดูกัสปาให้เป็นประธานเทคนิคพร้อมกับมีการแต่งตั้งมิเกลเดต้าเป็นกุนซือด้วยและต่อด้วยการเริ่มลงทุนซื้อนักเตะที่มากขึ้นจากปกตินะครับที่เคยลงทุนไม่เคยเกินงบสักประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรมาก่อนเนี่ยนะครับล่าสุดก็ทะลุกำแพงไปแล้วเรียบร้อยครับและหากอาร์เซนอลสามารถปิดดีลไมเซสไกเซโดเข้ามาสู่ทีมได้จริงๆเนี่ยการซื้อนักเตะใหม่ในตลาดซีซั่นนี้เนี่ยอาร์เซนอลจะใช้เงินราวๆสองร้อยเจ็ดสิบล้านยูโรครับและนี่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของสโมสรภายใต้การบริหารงานของสแตนโคเอนเก้ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแต่จริงๆก็เป็นจอร์จโคเอนเก้นั่นแหละครับนี่จะเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าอาร์เซนอลยุคใหม่เนี่ยพร้อมประกาศก้าวฉีกกฎทุกอย่างเปลี่ยนวัฒนธรรมของสโมสรจากอดีตด้วยการทุ่มซื้อนักเตะตามที่กุนซือต้องการไม่ได้ขี้งกไม่ได้ขี้เหนียวเพื่อยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่ติด top four อีกต่อไปแชมป์ต่างหากครับที่พวกเขาต้องการและพวกเขาต้องการให้แฟนบอลพูดได้เต็มปากอีกครั้งว่าอาร์เซนอลนั้นกำลังกลับสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรอีกครั้งครับผมค่อนข้างเชื่อนะครับว่าถ้าหากการทุ่มทุนครั้งนี้มันประสบความสำเร็จเนี่ยเหล่าบรรดากุนเนอร์ทั้งหลายที่เคยเกลียดและสาปส่งตระกูลโคเอนเก้อาจจะเปลี่ยนใจมารักชายคนนี้อย่างแน่นอนแต่อาจจะไม่ได้รักพ่อนะอาจจะรักลูกมากกว่าตอนนี้นะครับอยู่ที่ว่าการเจรจาของไมเซสไกเซโดกับอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถปิดดีลกันได้ลงตัวหรือไม่กับเวลาที่เหลือน้อยมากๆแล้วในตลาดมกราคมนี้ซึ่งเวลาที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็คือถ้าเป็นเวลาบ้านเราเนี่ยนะฮะก็คือประมาณตีห้าของวันที่หนึ่งกุมภาเออประมาณนั้นซึ่งคุณก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าดีลนี้เนี่ยมันจะจบลงยังไงแล้วเพื่อนๆล่ะครับมองเหตุผลยังไงกันบ้างกับการที่อาร์เซนอลจำเป็นที่ต้องคว้าตัวไกเซโดเข้ามาสู่ทีมให้ได้มีเหตุผลอะไรเพิ่มอีกไหมชอบหรือไม่แพงเกินไปหรือเปล่าอยากได้คนไหนมากกว่าหรือว่าคนนี้แหละโอเคแล้วลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเอาใจแฟนอาร์เซนอลอีกครั้งนะฮะในคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเห็นแฟนๆอาร์เซนอลเรียกร้องกันมาเยอะถ้าทำแล้วเนี่ยยังไงก็ช่วย support กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนครับสวัสดีครับ